สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับเซลโยนะครับที่เต็นท์ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ วันนี้เซลโยจะมารีวิวรถเก๋งสวยๆนะครับน่าใช้คันนี้นะครับเป็นรถบ้านนะครับคันนี้ ลูกค้าได้นำมาขายนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับเป็น HONDA CIVIC เครื่อง 1.8 นะครับตัว EL ปี 2019 นะครับออโต้ คันนี้น่าใช้มากนะครับสภาพสีเดิมเลยนะครับเดิมๆมาอย่างนี้เลย ก่อนที่เราจะไปชมรถนะครับฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้กับเซลโยด้วยนะครับ นี่นะครับเริ่มต้นด้วยนะครับผมกระจังหน้าโครเมียมสวยๆเลยนะครับ ตามมาด้วยไฟ daylight นะครับผมกระจังหน้าโครเมียมนะครับโลโก้ Honda สวยๆเลยนะครับ ด้านล่างมาก็ต่อด้วยไฟตัดหมอกสวยๆเลย ไฟเดิมจากศูนย์นะครับตัวนี้ เป็นไฟเลี้ยวแก้มข้างนะครับผมแม็กอลลอยเดิมจากศูนย์เลยนะครับแม็ก Honda นะครับตัวนี้ สวยกิ๊บเลยนะครับผม ไฟเลี้ยวตรงกระจกนะครับมือเปิดโครเมียมนะครับตัวนี้สวยสวยมากครับคันนี้เซลโยแนะนำเลย นี่ครับผม ด้านหลังนะครับได้ชุดแต่งได้สเกิร์ตมาด้วยนะครับเราติดสเกิร์ตไปนะครับผมตัวนี้ สวยงามมากครับเซ็นเซอร์ถอยอะไรนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัว EL นะครับจะเป็นตัว กล้องนะครับนี่ครับกล้องด้านข้างเลยนะครับสวยงามมาก นี่ครับเดี๋ยวเราไปชมภายในกันเลยนะครับ การใช้งานน้อยมากครับคันนี้นะครับผมนี่ ด้านในนะครับเกียร์ออโต้สวยงามนะครับเบาะหนังรายละเอียดสวยๆเลยนะครับตัวนี้ HONDA Civic ครับเครื่อง 1.8 ตัว EL Auto ปี 2019 นะครับ นี่ครับผม สวยงามมาก คันนี้นะครับเป็น Honda นะครับ Civic 1.8 ตัว EL ปี 2019 นะครับปฏิพัทธ์ออโต้เราขายอยู่ที่ 799,000 บาทเท่านั้นนะครับ ขอภายในราคาอีกทีหนึ่งครับผม 779,000 บาทเท่านั้นนะครับผม 779 นะครับผม 000 นะครับท่านใดสนใจทักมาคุยรายละเอียดกันได้เลย